สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับหรือ MrJodoi นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีมือใหม่สาย network เป็นจำนวนมากและต้องการเรียน ออนไลน์ผ่านทาง Udemy ของผมนะครับและหลายคนยังไม่รู้จัก Udemy ผมทำ วิดีโอเกี่ยวกับ Udemy ไว้หลายหลายตอนกันนะครับ ทีนี้ประเด็นคือ Udemy เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง การลงทะเบียนนิดหน่อยการสมัครนิดหน่อยนะครับ ปกติเนี่ย Udemy เนี่ยจะสมัครแค่ใช้แค่ ชื่อนามสกุลนะครับ อีเมลก็ตั้ง password ใหม่นะครับอ่าผมยกตัวอย่างเช่น อของผมนะครับ MrJodoi นะครับ ผมแจกหลักสูตรฟรีอยู่นะครับเนี่ยผมแจกหลักสูตรฟรี สาม หลักสูตรนะครับ หลักสูตร ไอ พี วี โฟร์ Exam ของ ซี ซี เอ็น เอ นะครับ หลักสูตรการใช้ Cisco Packet Tracer นะครับ แล้วก็หลักสูตร พื้นฐาน ไอ ที นะครับ อ่าหลักสูตรที่ผม gen ไว้เนี่ยมันจะมีอายุแค่ สามสิบ วันนะ แต่ถ้าสมัครแล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพ รวมถึงคนที่ซื้อกับผมนะครับ หลักสูตรละสองร้อยกว่าบาทเนี่ยก็ผมใช้หลักเกณฑ์นี้เหมือนกัน ทีนี้สำหรับมือใหม่จริงๆ ที่ไม่เป็น Udemy กันนะครับ ก็วิธีการเนี่ยผมบอกไปแล้วเนี่ย นะครับ ก็คือถ้าทำจากมือถือนะครับ นะครับ จะทำจากโน้ตบุ๊กทำจากมือถือนะครับ ถ้าทำจากโน้ตบุ๊กนะกดตามลิงก์ได้เลยนะครับ ทำจากมือถือก็ copy code นะครับ ไปใส่ก็เป็นศูนย์บาท อ่าผมทำให้ดูนะ อย่างเช่นหลักสูตรตัวนี้กันนะครับ หลักสูตร อ่า ไอ พี address อันนี้หลักสูตรที่เป็น Cisco Packet Tracer นะครับ ผม copy link มา แต่ทุกคนสามารถกดได้เลยนะนะครับ ผม copy link มานะครับ ผมก็ไปใส่เบราว์เซอร์ นะครับ เราสามารถกดลิงก์เลยหรือจะไป copy link มาก็ได้นะครับ ถ้าทำถูกต้องเนี่ย ไม่ว่าจะทำจากมือถือทำจากโน้ตบุ๊กนะครับ ราคาก็เป็นศูนย์บาทวันนี้สมบัตินี้ เราก็กด enroll now เลย หรือกดซื้อนั่นเองนะครับ กด enroll now กดซื้อย้ำนะครับ <coughs> โค้ดที่ผมให้ไปเนี่ยจะเป็นราคาศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องซื้อเสียเงินนะครับ อ่ะก็กด enroll now อย่างนี้ ถ้าใครมี user ของ Udemy อยู่แล้ว ก็คืออีเมลกับ password อยู่แล้วนะครับ ก็กดซื้อได้เลย หรือคนยังไม่มีนะครับ ก็สามารถ ตรงเช็คเอาท์เนี่ยจะใส่อีเมลนะครับ หรือจะไปสมัครโดยใช้ Gmail ใช้ Facebook ใช้ Apple ได้หมดนะครับ อ่ะสมมติผมใช้เป็นอีเมล sales at jodoi dot com อันนี้ของผม นะครับ ไม่ต้องส่ง spam mail มานะครับ นะครับ เนี่ยกระบวนการคือตรงเนี้ยสำหรับมือใหม่จะไม่เข้าใจนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ two factor authent นะครับ หรือ multi factor authent นะครับ จะมีการส่ง หก ตัวเลข digit ไป นะครับที่อีเมลที่กรอกไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ไปเช็คอีเมลนะครับ เช็คอีเมล นะครับว่าได้เมลไหมนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของเวลานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อีเมลก่อน พอได้อีเมลมาเสร็จเนี่ย นะครับ แล้วก็มาใส่หกตัวนะครับ บางคนอาจจะว่าทำช้าไปนะครับ ไม่ได้หก digit นะครับ ทำช้าไปจะไม่ได้หก digit นะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาหกตัวเลขเล็กไปใส่นะครับ ไปใส่ นะครับ ย้ำนะครับ ราคาเป็นศูนย์บาทวันนี้นะ ทีนี้ประเด็นคือบางคนอาจจะเมลช้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ได้หกตัวเลขสักทีนะครับ เราก็รอ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมรอแป๊บหนึ่งว่าจะได้หกตัวเลขหรือเปล่า ถ้าใครใช้ Gmail ก็ไปเข้า Gmail นะครับ gmail dot com ก็จะได้ มันต้องมีอีเมลอะที่เป็นหกตัวเลขเนี่ย นะครับมานะครับ ผมได้มาแล้วนะครับเนี่ยหกตัวเลข ก็เอาหกตัวเลขเนี้ยไปใส่นะครับ ไปใส่ คือกระบวนการเนี้ยบางคนทำไม่เป็นนะ เพราะว่าเป็นมือใหม่อันนี้สำหรับมือใหม่จริงๆนะทำไม่เป็นนะก็กดนะครับ continue to check out ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะคล้ายๆกันเนี่ยครับ ถ้าถูกต้องถ้าเรามี เรียกว่ามี user password อยู่แล้ว มันก็จะเข้าไป หน้านี้เลย แต่ถ้าบางคนที่เพิ่งสมัครใหม่ก็ไปใส่ชื่อ อีเมลให้ถูกต้องนะครับ เป้าย้ำนะครับ เป้าหมายคือต้องเป็นศูนย์บาทนะครับ เป้าหมายต้องเป็นศูนย์บาท นะครับ โค้ดฟรีที่ผมทำให้เนี่ยนะครับเป็นศูนย์บาทนะครับ ไม่ว่าที่ผมแจกฟรีหรือว่า ลูกศิษย์หรือลูกค้าที่ซื้อกับผมที่ผมทำโค้ดศูนย์บาทให้นะครับ ก็รอกระบวนการเช็คเอาท์ก่อน นะครับ ดิสเขา นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ มารอแป๊บหนึ่ง <coughs> ถ้าได้นะครับ <coughs> มันจะไปอยู่ตรง My Learning ของเรานะครับ นี่ ย้ำนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ Enroll Now ย้ำนะครับ ต้องเป็นศูนย์บาทนะครับ กด Enroll Now นะ นะครับ ถ้าถูกต้องนี่ นี่คือได้แล้ว มันมีคำว่าเริ่มเรียน Start Course นะครับ นี่คือสำเร็จ หรือถ้าใครไม่ชัวร์ก็ไปกดนี้ครับ My Learning นะครับ ตรง My Learning เนี่ยจะมีหลักสูตรต่างๆของเราอยู่ นะครับนี่หลักสูตรต่างๆที่เราเรียนเห็นไหมนี่คือหลักสูตรที่ผมมีอยู่นะครับ หลักสูตรที่กดเมื่อกี้ก็จะมาโผล่ ตรงนี้ครับ การใช้ Cisco Packet Tracer นะครับ อันเมื่อกี้ นะครับนี่ครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่เห็นไหมครับ ยังไม่ได้เรียนมา Start Course ก็สามารถกดเรียนได้ทันทีนะครับ เรียนได้ตลอดชีพนะครับอ่ะผมเอาอีกสักหลักสูตรหนึ่ง นะครับ หลักสูตร CompTIA ไอ ที Fundamental นะครับ ผมก็เอาคอนเซปต์เดิมนะ Copy Copy link มา หรือใช้กดอะไรก็ได้ นี่ผมอยาก Copy มาให้ดูเฉย ถ้าเรา login อยู่แล้วนะครับเราก็ Copy link มาได้เลย จะยิ่งง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย มันจะมีคำว่า enroll now เหมือนเดิมไหมก็กด enroll now นะครับ ถ้าเรา login อยู่แล้วก็สบายนะครับ ไม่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 ถามหก digit แล้ว นะครับ นี่ก็คือกดซื้อได้ทันทีนะครับ เนี่ย ก็จะสำเร็จแล้วอยู่ใน My Learning เราก็สามารถเข้าเรียนได้ตลอดชีพนะครับ พอมีวิดีโอใหม่ต่างๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ย ผมก็จะมาเพิ่มให้ในแต่ละหลักสูตรนะครับก็ไปดูหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อกี้ ที่ผมเพิ่งกดซื้อ นะครับนี่ครับ CompTIA Fundamental ทีนี้ผมเพิ่มเติมนะครับ การติดต่อผมนะครับ การติดต่อผมเนี่ยอาจารย์ดอย MrJodoi ครับส่วนก็นั่งโรงเรียนไป หรือจะ search ชื่ออาจารย์ก็ได้ ทีนี้บางคนอาจจะหา ไม่เจอนะครับ การเรียนบน Udemy เนี่ยนะครับ อันนี้ที่เป็นอันนี้หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรทำแบบทดสอบ เดี๋ยวหลักสูตร เมื่อกี้ดีกว่าเอาหลักสูตรเป็นวิดีโอกันเนาะนะครับ My Learning นะครับทำนะครับอยู่ใน My Learning นะเอาหลักสูตรเป็นวิดีโอนะครับ เช่นหลักสูตรเมื่อกี้ ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้ Cisco Packet Tracer นะตัวนี้นะ นะครับพอดีว่าผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อหลักสูตรนี้ใหม่ของเดิมหลักสูตรไอตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ผมทำใหม่เป็นเพิ่ม การใช้ Cisco Packet Tracer เบื้องต้นให้นะครับเนี่ย ก็เรียนเป็นวิดีโอ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ MrJodoi หรืออาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ
นะครับ เราจะเรียนผ่านวิดีโอนะครับ เป็นตรงนี้หรือก็จะดูจากโน้ตบุ๊กมือถือได้หมดนะครับ ทีนี้การติดต่อผมเนี่ย นะครับ ตรงนี้ข้อดีอย่างของ Udemy คือสามารถถามตอบอาจารย์ได้ตรงนี้ครับเนี่ยมี คิว แอนด์ เอ นะครับ มีคำถาม นะครับที่คนเคยถามมาตรงนี้นะครับ มีคำถามนี่นะ นะครับ มีโน้ต มีประกาศนะครับ มีอะไรต่างๆรีวิว นะครับอ่ะทีนี้ถ้าอยากคุยกับผมเนี่ย อันนี้ถ้าถ้า Q คิว แอนด์ เอ เนี่ยจะถามตอบ เป็นส่วนรวมนะ บางคนอาจจะอายเพื่อนไม่อยากถามนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากคุยกับผมโดยตรงเนี่ย หาชื่ออาจารย์ให้เจอนะครับ หาชื่ออาจารย์เจอจะ search ก็ได้ ถ้าผมแนะนำแบบวิธีหาชื่อผมแบบง่ายๆก็ พอเข้าหลักสูตรเสร็จนะครับ มากดนี้ครับ show more นะครับ show more นะครับ show more ก็มาดูเนี่ยชื่อผมเห็นไหมเกรียงศักดิ์นามโคตรเห็นไหมครับอาจารย์เกรียงศักดิ์นามโคตรนะ ผมเป็น อ่า ซี อี โอ นะครับ หรือว่า เอ็ม ดี หรือนี่ไงเป็นเจ้าของโจดอยนั่นแหละโจดอยทีเซอร์วิสนะครับสถาบันอบรมโจดอยนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็กดชื่อผมไป นะครับ หรือเข้า Udemy เสร็จคืออาจารย์ก็ได้เนี่ย send message ไหม send message นะครับ ก็จะสามารถพิมพ์กับผมได้โดยตรงนะครับ พิมพ์ผมได้โดยตรง ถามตอบกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ นะครับ สามารถถามตอบกับผมได้ตรงนี้ ส่งข้อความมาพิมพ์นะครับ สวัสดีครับอะไรว่าไป ครับนะครับ ขอบคุณครับในนี้ ครับ พอส่งไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งมาหาผมเองนะครับ นะครับ ก็สามารถถามตอบกับอาจารย์ได้โดยตรงนะครับ อันนี้จะดีกว่า YouTube แน่นอน เพราะ YouTube ผมไม่ได้มาถามตอบแบบนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ผมครับ ผมก็ยังช่วยตอบคำถามให้ นะครับ ก็ฝากรีวิวให้คะแนนดีๆด้วยครับ หลังจากเรียนจบ หรือว่าดูวิดีโอจบแต่ละอันก็ฝากคะแนนเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ หลักสูตรผมเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด นะครับ ยี่สิบสอง หลักสูตรนะครับ ยี่สิบสอง หลักสูตร เดี๋ยวจะมีหลักสูตรเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจหลักสูตรไหนติดต่อมาได้นะครับ หลักสูตรที่นิยมก็คือ ซี ซี เอ็น เอ นะ ซี ซี เอ็น เอ เนี่ยไม่ค่อยลดต่ำกว่า ห้าร้อย นะครับ อีกหลักสูตรหนึ่งที่ไม่ค่อยราคาคือหลักสูตร Linux นะครับ สองหลักสูตรนี้คุ้มค่ามากๆ ไม่ค่อยลดราคานะครับ บางคนซื้อเป็นหลักพันนะ สนใจหลักสูตรไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับ ทุกครั้งเข้าระบบก็ log out ด้วยนะครับ ระบบไหนก็ตามวันนี้เรื่อง Security นะครับ เห็นไหมวันนี้ก็ได้เรื่องของ Two Factor Authent ด้วย ได้เรื่องของการรู้จัก Udemy ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวพบกันวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ